ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดถูกใจบวกผู้ติดตามในแฟนเพจ a c e b o o k กันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิด,ดีโอนี้ได้เลยนะคะแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์เคมเมมคิดที่เหตุกันแล้วนะคะสําหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะและใครคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะก็กรอข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมตีข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะหรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี l、ời. เมื่อเข้ามาแล้วนะคะและนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะวันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะแล้วก็มาเลือกบทมู่ตรงนี้ค่ะเราก็จะเลื่อนลงมานะคะแล้วก็เลือกเป็นเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจค่ะบริการตรงนี้ค่ะก็าสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่ต้องการได้เลยนะก็ลองอ่านดูได้เลยนะคะความเร็วกับเลราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะหรือว่าจะเลือกตามดาวเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะอเงราขึ้นมาเลลยค่ะแ้วกก็พ ล็อกลิงด้านบนตรงนี้ค่ะนํามาใส่แท็บเลยแล้วก็ใส่ปริมาณวันนี้ก็จะเพิ่ม100นะคะข้างล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะแล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะก็แสดงว่าาทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและสําหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจานวนเงินไม่พอค่ะสําหรับผู้เข้ามาใช้บริการใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะช่องทางการเติมเงินค่ะจะเป็นทั้งหมด5ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารค่ะก็เติมขั้นต่ํา1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน100,000บาทต่อครั้งมาเติม1,000บาทขึ้นไปก็ร,รับ,บโบนัสเพิ่มดด้้้ววยยนนนนนนนะะะคคเเเเเเรรรราากก็มมใสนน่่จงงงงิิิตตตีีล แล้วก็สามารถบันทึกรูปไปนะคะแล้วก็สแกนจ่ายกันได้เลยค่ะช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นแ so อปอ่างเปา wallet ค่ะก็ะส,าาสามารถดําเนินการในแอปอ่างเปา wallet ร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะก็นําลิงก์นะจากแอปอ่างเปา wallet นะคะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วก็กดยืนยันดา้านล่างตรงนี้ค่ะอันต่อไปค่ะก็จะเป็นชิลเพ์นะคะเราก็มาใส่จํานวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็มาเลือกวิธีการใใจ่ายของเราได้เลยนะคะอยากสแกนจ่ายหรือผ่านทูมอนนี่ wallet หรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้ให้เลือกค่ะแล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะอันต่อไปปปคคค่่ะะะกก็็จเนริโตา โอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคาแนะนําด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดําเนินการตามไปได้เลยค่ะส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น t r u e Money Wallet ค่ะเราก็มาใส่จํานวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะแล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะส่วนความมือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะไปดูเมนูต่อไปค่ะดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่รอการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่การสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดําเนินการอยู่นั่นเองนะสําหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนะาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือย,ยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกคําสั่งซื้อตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปพผปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรรืออต้งกาใส่ นะก็สามารถคลิกไฟล์ตรงนี้แล้วก็ใส่รูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะเมนูต่อไปนะคะจะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับัตราคอมมิชชั่นอีก5%ด้วยนะคะค่ะแล้วก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะไปดูอ,อ่าเพจของเรากันเนาะ ก็ตอนนี้นะคะยอดถูกใจนะหรือยอดผู้ติดตามแฟนเพจนะคะยอดถูกใจก็อยู่ที่20นะยอดผู้ติดตามก็อยู่ที่26คนเนาะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตหลีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดถูกใจนะคะจาก20คนก็ขึ้นมาเป็น122คนนะคะยอดผู้ติดตามจากยี่สิกว่าคนเนาะก็ขึ้นมาเป็น128คนกันเลยนะก็แทบจะไม่ต้องใช้เวลารอกันมากเลยสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองเนาะย,ยังม่ถึง 2- อถึงสนาทีเลยนะคะเขาก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะก็ถือเป็นบริการที่ดีแล้วก็ไวมือมากเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้นะคะและทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmkchihep MM ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดดีมมมาาาาากกกกๆเเลยนนะะคะ็องข้า้าใชศึษัู สำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะล,ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะหากวันนี้ผิดประกาได้ไปหนูก็ขอภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสําหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ